안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER in Thailand กันนะครับ เอาแบบว่าเร็วๆ ง่ายๆ สั้นๆ เลยแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ BABYMONSTER ทั้ง 7 คนนะครับเดินทางจากไทยกลับไปยังเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ 안녕 แต่ยังไม่จบนะครับทุกคนล้อเล่นนะครับ แต่ว่าเรื่องจริงก็คือ BABYMONSTER นะเดินทางกลับเกาหลีใต้กันแล้วจริงๆนะครับเพิ่งจะเดินทางเนี่ยไปสนามบินเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานั่นเองนะครับ เดินทางกันไปเนี่ยน่าจะไปถึงที่นนก็เช้าพอดีเลย น่าจะเข้าหอหรือว่าอาจจะมีการแบบว่าไปประชุมกันต่อเลยก็ได้นะครับ เข้าหอพักปุ๊บอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เข้าตึกต่อเลยไปประชุมหรือว่าอาจจะไปแบบว่าคุยงานกันว่าเรียลลิตี้นี้จะยังไงต่อหรืออะไรยังไงนะครับ เพราะน่าจะไม่ได้มีแค่ฉากหรือว่าซีนที่ถ่ายที่ประเทศไทยเท่านั้นแน่นอน ซึ่งการเดินทางกลับครั้งนี้ของ BABYMONSTER นั้นเนี่ยมีแฟนๆไปรอส่งกันเพียบเลยนะครับ ให้ feel แบบว่าสาวที่เดบิวต์แล้ว แต่นี่เนี่ยยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลย แฟนๆยังเยอะขนาดนี้ ถ้าหากว่าเดบิวต์จริงจังเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสนามบินแตกแน่นอน ทุกคนเดินทางกลับด้วยความสดใสร่าเริงนะครับ ทั้งๆที่เพิ่งไปเที่ยวทะเลมาและกลับมาที่กรุงเทพเนี่ยก็ถ่ายรายการกันต่ออีก แต่เนี่ยก็เดินทางกลับกันช่วงดึกด้วย เป็นเด็กที่พลังเหลือล้นกันทุกคนเลยจริงๆนะครับ CHIQUITA เด็กน้อยแฟนๆแซวว่าอุ้มตุ๊กตาหมีกลับไปด้วย ไม่รู้ว่าไปเอาตุ๊กตาหมีจากที่บ้านมาหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะครับจะเป็นน้องเน่าของน้อง CHIQUITA กันไหมเพราะว่ากลับมาที่นี่เนี่ยได้กลับบ้านด้วย หรือว่าไปเล่นคีบตุ๊กตาซื้อตุ๊กตาที่ไหนกันมาหรือเปล่า พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเด็กๆ BABYMONSTER ก็จะถึงเกาหลีใต้นะครับก็แฟนๆทุกคนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ BABYMONSTER กับการได้รับกำลังใจจากแฟนคลับ ได้มาเจอแฟนคลับที่ประเทศไทยนะครับว่ามีเยอะกันขนาดไหน และก็มาร่วมอวยพรให้กับเด็กๆทุกคนเดินทางที่เกาหลีใต้อย่างปลอดภัยนะครับ safe flight กันจนถึงที่เกาหลีกันเลย คลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับ แจ้งข่าวกับทุกคนว่าตอนนี้ BABYMONSTER ย้ายถิ่นฐานฐานทัพจากประเทศไทยไปเกาหลีใต้เหมือนเดิมกันแล้วนะครับ ใครคิดถึง BABYMONSTER หรือว่ายังแบบว่ายังอยากให้น้องๆอยู่ต่อเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมอวยพรให้กับการเดินทางครั้งนี้ของเบมอนกันด้วย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.